ร้ายไปบ้าง
นะครับคงคงคงคิดผมคิดว่าคงคงอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องต่างชาติมากสนใจเรื่องภายในก่อนดีกว่าครับ
ครับอาจารย์วิเคราะห์ว่าต่อไปสถานการณ์หรือว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมจะเป็นอย่างไรฮะ
ผมคิดว่ารัฐบาลคงจะดำเนินการต่อไปค่อนข้างเด็ดขาดนะฮะ การเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมเนี่ยถ้าในสายตาผมเองเนี่ยคิดว่าถ้ารัฐบาลสามารถดำเนินการใดๆกับแกนนำทั้งหลายได้นะฮะการเคลื่อนไหวการชุมนุมทั้งหลายก็จะผมคิดว่าบรรเทาเบาบางลง
ครับ
นะ
ครับ
แต่ถ้ายังปล่อยให้มีการชุมนุมลักษณะยืดเยื้อในจุดต่างๆในหลายๆจุดโดยไม่ได้ดำเนินการใดๆกับผู้ที่เกี่ยวข้องครับผมก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยเรื่องก็จะบานปลายรุนแรงขึ้นเพราะว่าก็ยังจะมีการ นัดแนะเพื่อมีการชุมนุมในจุดต่างๆอยู่แล้วก็จะสร้างความเสียหายเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นกระบวนการทางกฎหมายต้องดำเนินการโดยเด็ดขาดนะเพราะว่าการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยมันเกินกว่าเรื่องของการชุมนุมโดยสงบไปแล้วนะฮะเมื่อเกินกว่าหลักการตรงนั้นเนี่ยก็ทางฝ่ายบ้านเมืองก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถึงแม้จะมีการตอบโต้ด้วยการทำที่นู่นที่นี่อยู่บ้างผมคิดว่าระยะหนึ่งก็คงจะต้องต้องต้องบรรเทาลงเพราะว่าเมื่อไปก่อความเสียหายกับประชาชนเนี่ย นะฮะ
ครับ
มวลชนที่จะไปร่วมกับเขาก็จะลดน้อยถอยลงผมคิดว่าเขาคงจะไม่เลือกวิธีการนั้นที่จะทำต่อไปในระยะยาวจะกลายเป็นกลุ่มที่ถูก ประชาชนทั่วไปเขาเขาประณามเอาในเรื่องของการใช้ความรุนแรงค่อนข้างเยอะไป
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับถ้าหากว่าทางเจ้าหน้าที่สามารถจำกัดเรื่องของการชุมนุมให้อยู่ในขอบเขตได้
ครับ
อันนี้อาจารย์มองอย่างไรครับ
ผมคิดว่าตอนนี้ก็ถูกจำกัดมาแล้วไม่ใช่เหรอฮะเห็นว่าทางทางทางฝ่ายบ้านเมืองก็ตีล้อมก็มาอยู่ในจุดหนึ่งเท่านั้นเองคือหลักการเนี่ยประเทศไทยไม่มีกฎหมายว่าด้วยการชุมนุม นะเพราะฉะนั้นกระบวนการในการชุมนุมของเราเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะจะไปเลอะพอสมควรทีนี้ถามว่าเวลาจะออกกฎหมายว่าด้วยการชุมนุมเราก็ไปเขียนกฎหมายห้ามชุมนุมด้วยส่วนใหญ่ มันก็เลยไม่สอดคล้องกับหลักการตามกฎหมายที่เขาบอกให้มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะทีนี้การจำกัดขอบเขตในปัจจุบันเนี่ยคำถามก็คือจะจำกัดอยู่ณจุดไหนล่ะ นะฮะ
ครับ
การจำกัดขอบเขตจะอยู่ณจุดไหนเพราะว่าขณะนี้เนี่ย ขอบเขตมันมันเลยไปหมดแล้วฮะ มันเลยหมดแล้วถ้าจะชุมนุมอยู่หน้าทำเนียบก็รัฐบาลคงไม่ยอมให้เข้าไปอยู่ในบริเวณนั้นนะครับเพราะขณะนี้เห็นว่ามีการสร้างความเสียหายมีการขว้างระเบิดเพลิงเข้าไปในกระทรวงศึกษาใช่ไหมครับแล้วก็ในจุดต่างๆซึ่งเป็นสถานที่ราชการโดยรอบผมคิดว่าคงไม่มีการจำกัดแล้วครับคงจะต้องคงจะต้องทำให้การชุมนุมยุติโดยเร็วเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีการทำความเสียหายเกิดขึ้นและส่วนราชการรอบๆรอบๆบริเวณที่ชุมนุมเกิดขึ้น
ครับ
ครับเมื่อต
เพราะว่าขณะ
ตำรวจนครบาลนั้นมีการนำเครื่องขยายเสียงนะครับพร้อมให้โฆษกซึ่งเป็นตำรวจหญิงนั้นประกาศเชิญชวนขอให้กลุ่มผู้ประชาชนที่มาร่วมชุมนุมนั้นเดินทางกลับบ้านนะครับหลังจากที่รัฐบาลนั้นมีการประกาศพรกฉุกเฉินออกมาเหตุผลที่ต้องใช้ตำรวจหญิงในการประชาสัมพันธ์ครั้งนี้เนื่องจากว่าหากใช้ตำรวจชายก็เกรงว่าจะทำให้เกิดความแข็งกร้าวเรื่องของน้ำเสียงก็เลยคิดว่าเสียงของตำรวจหญิงนั้นน่าจะเหมาะสมกว่าเนื่องจากมีความละมุนละม่อมและก็อ่อนโยนอย่างไรก็แล้วแต่ครับหลังจากที่ทางตำรวจนั้นได้มีการประกาศประชาสัมพันธ์ขอให้ผู้ที่มาร่วมชุมนุมกับกลุ่มนปชเดินทางกลับบ้านนะครับ ไม่นานครับทางด้านของแกนนำก็ได้มีการประกาศบนเวทีว่าจะยุติการชุมนุมนะครับเนื่องจากเกรงว่าหากตำรวจมีการบุกเข้ามาหรือว่าควบคุมสถานการณ์แล้วเกรงว่าประชาชนจะได้รับบาดเจ็บซึ่งหลังจากที่ทางตำรวจได้รับแจ้งว่าทางด้านของแกนนำประกาศยุติการชุมนุมก็ได้มีการเคลื่อนพลออกไปเหลือเพียงแค่ทหารเท่านั้นในขณะที่ประชาชนบางส่วนที่เดินทางมาเพื่อที่จะนำของไปมอบให้กับทางด้านของกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมทางเจ้าหน้าที่ทหารก็ได้มีการตรวจเรื่องของสิ่งของที่จะนำเข้าไปนะครับก่อนที่จะมีการอำนวยความสะดวกด้วยเรื่องของการจัดให้ขึ้นรถกระบะนะครับพร้อมกับนำเข้าไป พาสิ่งของเข้าไปมอบให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมจากนั้นก็พาประชาชนนะครับทยอยเดินทางออกมาครับสำหรับตั้งแต่ช่วง เก้านาฬิกาเศษที่ผ่านมานะครับพื้นที่ทุกพื้นที่โดยรอบทำเนียบรัฐบาลนั้นยังคงมีกำลังทหารนั้นตรึงกำลังนะครับเพื่อเป็นการกดดันต้องถือว่าเป็นมาตรการเชิงรุกเพื่อที่จะทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นยอมสลายการชุมนุมเองซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นกระบวนการจิตวิทยาอีกอย่างหนึ่งครับที่ทางด้านทหารนั้นนำมาปรับใช้ในเรื่องของการชุมนุมแล้วก็มีรายงานนะครับว่าหลังจากที่ทางด้านแกนนำได้มีการประกาศให้ยุติการชุมนุมชั่วคราวนะครับทางประชาชนก็จะเริ่มเดินทางกลับบ้านโดยตำรวจนั้นจะอนุญาตให้ประชาชนที่มาร่วมชุมนุมนะครับเดินทางกลับบ้านผ่านทางถนนพิษณุโลกนะครับสู่แยกวังแดงแล้วก็ไปที่บริเวณตลาดเทเวศในขณะเดียวกันในขณะนี้ที่บริเวณลานพระรูปทรงม้ามีการตรึงกำลังของทหารทั้งสองข้างทางแนวถนนราชดำเนินนะครับแล้วก็บริเวณถนนศรีอยุธยาต่อเนื่องตั้งแต่บริเวณแยกลานพระรูปทรงม้านะครับต่อเนื่องยาวมาถึงบริเวณหน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นการตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของกองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งก็เบื้องต้นเท่าที่ประเมินด้วยสายตาน่าจะมีประมาณสักสี่กองร้อยนอกจากนี้นะครับทางด้านของ ประชาชนที่ต้องการเดินทางกลับบ้านยังต่างจังหวัดทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการจัดรถโดยสารนะครับเป็นรถบัสทั้งรถบัส ปรับอากาศและก็รถบัสแบบ Open Air นะครับเป็นรถบัสร้อนสำหรับให้บริการประชาชนที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดซึ่งทางตำรวจนั้นก็จะจัดแบ่งสรรกันเป็นตามแต่ละภูมิภาคนะครับสำหรับประชาชนที่มีญาติพี่น้องนะครับที่มาร่วมชุมนุมตอนนี้ทางตำรวจก็ขอเชิญชวนขอให้คุณผู้ชมนั้นโทรแจ้งญาติพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมนะครับว่าขอให้เดินทางกลับบ้านแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าในขณะนี้ตำรวจทหารเนี่ยมีการคอยอำนวยความสะดวกเรื่องของรถบัสที่บริเวณ แยกอนุสาวรีย์ขออภัยครับที่บริเวณลานพระรูปทรงม้านะครับ